ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการ รับชมด้วยนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางแต้มรอสอนอ แต้มร้อยสิบหน่วยชุดพิเศษ ท่านก็ แบ่งปัน แต้ม3เต็ม6เต็ม8ท่านก็แบ่งปันแต้ม3เต็ม6แล้วก็เต็ม8นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก 3 3 6 8นะ3 6 8ในตอนที่แล้วก็แบ่งปันผ่านเต็ม7นะเต็ม7ผ่าน บางครั้งก็หลายตัวบางครั้งก็น้อยตัว ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ Panpan แบ่งปันคู่2ตัวบน อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับก็ แบ่งปัน 8 9จับคู่กับ1 8 9จับคู่กับ1จับคู่18 19 18 19นะ ก็แบ่งปัน2คู่เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆแนวทางที่แล้วก็ ผ่านนะ6465นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง หลักสิบนะท่านหลักสิบนะ แบ่งปันแนวทางหลักสิบนะท่านผู้ชมนะ หลักสิบบน จากฝั่งขวาไปซ้ายนะจากฝั่งขวาไปซ้าย2ตัว ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 7นะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางหลักสิบ จากฝั่งขวาไปซ้าย2ตัว ก็แบ่งปัน3 7นะ แบ่งปัน3 7แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ สูตร2ตัวล่าง สูตร2ตัวล่าง ตรองนะท่านตรองนะ94ก็ผ่าน37ก็ผ่าน59ก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ78จับคู่กับ90ก็จับคู่79นะ79 79 70 89 80นะตรองนะ แนวทาง2ตัวล่าง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยบนแบบ3ตัว10หน่วยบนแบบ3ตัวนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน490นะ49แล้วก็0แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ49 490นะ อดีตที่แล้ว6 1 2ผ่าน6ผ่าน6นะ อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ490ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทาง10บน แบบ8ตัว แนวทาง10บนแบบ8ตัวนะ ก็ แบ่งปัน89 8901 2 3 4 5 8901 2 3 4 5 นะ ก็แบ่งปัน8ตัวเป็นแนวทาง แนวทางหลัก10นะท่านผู้ชม แนวทางหลัก10บนนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลัก10อีกหนึ่งแนวทาง10ล่างนะท่าน10ล่าง แบบ2ตัวนะท่านผู้ชม อดีตผ่านอดีตผ่านไม่หลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 7 1 แบ่งปัน7 1นะ แนวทางที่แล้วก็ แบ่งปัน1กับ5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 1แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ใบนี้ก็แนวทางหลักหน่วย แนวทางหลักหน่วยนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่านไหมเอ่ย665 665หลุดนะท่านผู้ชม หลุดนะ แนวทางหลักหน่วยบนนะท่าน665หลุด ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 1 2 3 4 5 6 0 1 2 3 4 5 6นะ แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยบนนะ แนวทางที่แล้วก็หลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 0 1 2 3 4 5 6ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางดับ10หน่วยบน แนวทางดับ10หน่วยบน ตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันดับ3แบ่งปันดับ3ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็ดับ2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆ ท่านผู้ชมครับนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนเราก็ พบกันใหม่นะคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม